เสร็จจากขายของครับ แล้วก็มายามเบ็ดต่อครับ ไม่รู้ว่าจะ ได้สักกี่ตัว หรือจะมีตัวไหนลงมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ พ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด ไม่ใช่มาขายของอย่างเดียวครับมาวางเบ็ดไว้อีก ไหนได้ไหม
กำลังจะได้แป๊บนึง
กำลังจะได้กำลังจะได้ อ่าอันนี้จุดแรก เดี๋ยว
ได้ตัว
ดูก่อนว่า มีตัวไหน ลงมาหรือเปล่า
รถติด รถ
รุดบ่
อืม
โอ้ยเสียดายเลยครับ มันมันติดอยู่ครับ แต่ว่ามันลากไปพันกับไป หญ้าแล้วก็รุดเรียบร้อย
ลมบ่ทันได้เสร็จจะพึ่งรับจุดทหาร
จุดนี้เปล่า อ้าวเดี๋ยวรอลุ้นจุดต่อไปอีก ปลาบูนอนนิ่งๆอยู่ในน้ำมองเห็น แต่ว่ากล้องอาจจะมองไม่ชัด กำลังหย่อนเหยื่อเข้าไปดู นั่น
นี่ไง
โอ้โหแน่นอนนะวะ ใต้เฉยเลยหนู
เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเอาใช้เหยื่อหย่อนลงไป ได้เลย
เอาเดินเข้ามาใกล้ๆ
ไปโถ
โอ้เจอยับพี่ตัวมันอยู่ใกล้น้ำ
โอ้ยแน่นอนนะวะ
เห็นไหม
โอ้ยรู้จักทำอีกแล้วเอาอะไรหย่อนให้มันกินมั้ย
เบ็ดเขียดเขียด
ป้ามันตะคุบงับเลยมัน
มัน
เจ้าทันไหมเมื่อกี้น่ะ
อยาก
ถ่ายไม่ทันเลยปลาบูบ่
โอ้ยบอกให้ถ่ายให้
ปลาบูทอง
ก็ก็ก็ถ่ายอยู่แต่ว่ามันเร็วโพด
ทัน อืม
กำลังซูมมันอยู่
โอ้
อืม
ปลาสดสดใหม่ๆเลยนี่ค่าเบ็ดอยู่เลยเนี่ย
นี่เบิ้งป่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราดูตรงจุดนี้
เห็นแต่หางมัน
ถ่ายแต่ละทีมันกินเร็วมาก กล้องจับภาพไม่ทัน
ว้าอย่างคุณไว้
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวดูดิ สายตาพานนักล่าเขามองเห็น แต่เรานี่ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ กำลังหย่อนไปแล้วครับดูว่ามันจะติดไหม หย่อนไปแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห
ได้อีกแล้วใช้แล้วแล้ว
ทำไมมันกินง่ายขนาดนี้ดูครับ
เป็นน่ะ
โอ้โห แน่นอนแน่นอนจริงๆครับเจอไปแล้วครับพี่น้อง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ใช้เบิ้ง
เดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวจะใช้นั่น
อ่าได้อีกแล
โอ้โหแน่น้อนจริง
ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หย่อนปั๊บติดปั๊บเลย
ได้อีกแล้ว
มันของแท้บอมันของแท้บอแท้บอตัวนี้ตัวน้อยค่ะ
อืม โอ้ยปลานี้ก็เห็นเหยื่ออะไรก็งับอย่างเดียวเลย
อืม
พองับก็เสร็จ
ที่บ่อยาก
อ่า ลุ้นจุดต่อไปอีกครับว่าจะมี ปลาให้เราได้ ตกเบ็ดอีกไหม ตัวนั้นทำอะไรนะเห็นเห็นปลาอีกป่ะ
อืม
เอา ลองดูปึ๊บเอาอีกแล้วครับโอ้ย ปลาดีโถ หย่อนเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
เอา
เอาถุงมาใส่
แน่นอนจริงๆแต่ละจุดนี่ไม่กี่ก้าวนะครับ
เอาเอา
เดินออกมาก็เจออีกเจออีก
แม่นหรอ
อืม
เอาเจอแล้วครับผมพี่น้อง
นี่จับไหนบ่
อย่าเอาดูดูเอาย้อนเข้าไปนะครับปึ๊บเรียบร้อยโอ้โห
ได้อีกแล้ว
นี่ครับ
เห็นไหมเขาเก่งไหม
เรียบร้อยเลย
แผนกรุ่น
แน่นอนแน่นอนจริงๆเลยโอ้โห
จะว่าผู้ใดนะ
อ่าดูโฉมหน้านายพราน
ขึ้นเลย
ตอนเนี่ย โอ้มันมีเสดียนเนาะหาคนเอ้ยแม่น่ะเนาะ
อ้าว อันนี้มีมีคนงงมากเลยครับไม่ติดได้ยังไงดูดูไม่เคย
ติดกินเลยไหม
ว่าไปเป็นเงี้ยอย่างมันก็
เจอ
จะเบิ้งนี่
ติดหมด
อืม
ว่าแต่เป็นเป็นเหยื่ออะไรเขียดกับ
เนี่ย แล้วทกเอาทก
แล้วครับเดี๋ยว
กิน
เอาเนี่ย
ลองย้อนดู ติดให้ไหม ไหนย้อนแล้วบ่
อย่าง
โอ้โหครับเดี๋ยวลองดูจะติดให้ไหม
กำลัง ต้องหย่อน
ย้อนไปแล้วครับย้อนไปแล้วครับ
อืม
ปึ๊บเรียบร้อยครับอีกแล้วครับโอ้โห
หลุดอีกต่างหาก
ได้อีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุด
โอ้โห
อืม
หาดิ้นหลุดข้างบนบกพอดี เรียบร้อยครับ ลองดูปลาเข่งครับอันนี้มองเห็นดูว่ามันจะกินไหม ปลาเข่งมันไม่ค่อยกินครับแต่ว่าอันนี้จะลองลุ้นดูว่ามันจะกินให้ เรียบร้อยครับ
หนี
เอารู้ว่ากิน